สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านพามาดูที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้นะครับมีไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ซึ่งเป็นพยุงสายพันธุ์จีนนะฮะแล้วก็แพงที่สุดในตลาดจีนแพงเป็นอันดับหนึ่งในตลาดจีนในประเทศจีนเลย ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทย 15 เท่านะครับ มูลค่าในประเทศจีนเนี่ยถ้าปลูก 10 ปีนะฮะอายุ 10 ปี ต้นหนึ่ง50,000 ถึง 100,000 บาทในประเทศจีนนะครับ แต่สำหรับในประเทศไทยนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยอีก ก็คือไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าตัวนี้ละ อันนี้เราอยู่กับคุณลุงทวีนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมทวีคำโพธาครับอยู่สันป่าตอง
นี่ขออนุญาตอู้ภาษาเมืองเนาะภาษาพื้นที่
ครับ ครับ
พื้นถิ่นดีกว่า
ครับ
อันนี้ภาษาเมืองน่าน อันนั้นภาษาเชียงใหม่ อันนี้ปลูกมาเมินหรือยังครับนี่
ครับ
ประมาณ2 ปีเกิงเริ่มปลูกมีนา62ค่ะ
ครับ
ครับ มีนา62ก็ประมาณ2 ปี 6 เดือน
ครับ
ประมาณ2 ปี 6 เดือนนะฮะ ตัวนี้นี่คือปลูกธรรมชาติเลยบ่ได้ดามต้นบ่ได้ไปแต่งไปอย่างมันเยอะแยะ
อืม อ๋อบอกครับปลูกไว้กะไว้เป็นโฮม
บ่ได้อย่างจะ ปลูกไว้กะไว้เป็นห้องเก่า
ก้าเป็นห่มแต่ว่าคุณครูยังบอกฮู้อย่างหนึ่งว่าตัวนี้นะเป็นไม้ที่แพงกว่าพยุงไทย15 เท่า นี่แพงขนาดนะ นี่ในตลาดจีนนี่เขาวิ่งหากันขนาดนัก แล้วก็ที่ผมประทับใจนะครับ คือหมาทีเนี้ยไม้มันใหญ่มากเลยของอาจารย์เนี่ยเขาอยากมาทดสอบเขาอยากมาดูนะครับติดตามเกษตรกรผู้ปลูก ว่าที่ปลูกที่เขาส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยเกษตรกรเขาไปปลูกในแต่ละจังหวัดมันใหญ่ขนาดไหน ปีที่แล้วนะครับเขาพาไปดูที่เจียงไฮ้เจียงไฮ้นั่น5 นิ้วใช้เวลา3 ปีนะถึงจะได้5 นิ้ว
ครับ
แต่ของอาจารย์นี่2 ปี 6 เดือน แต่ผมคิดว่ามันใหญ่อะเขามาลองดูว่ามันจะถึงสักกี่นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยแล้วอาจารย์ปลูกแบบธรรมชาติมันน่าสนใจมากนะครับ ดูลักษณะลำต้นทรงพุ่มนะฮะแล้วก็ใบ อันนี้คือใบมันนะครับ ใบของไม้ฮวงหัวลี่ อันนี้อาจารย์ปลูกแบบธรรมชาติเลย ก็ปลูกข้างหัวมาได้นะครับ อาจารย์ต้องการที่จะเป็นร่มห่มเงามาได้แล้วไปเอามาจากไหนครับพันธุ์สายพันธุ์
อ๋อพอดีอันลุงวีเปิ้นไปซื้อก็เลยขอฝากที่ได้ยิน
อ๋
ซื้อที่ลำปางที่ห้างฉัตรครับ
จาก
อเป็นหงมู่ลำปางนะครับ
หงมู่ลำปางครับ
หงมู่ลำปาง
ครับ
อยู่แถวอำเภอห้างฉัตร
ห้างฉัตรเนาะเป็นใบ
ครับอันนี้มีใบครับ มีใบหมายถึงว่าเพิ่นมีใบห้ามพ้องสายพันธุ์อย่างก็
เปิ้นครับเปิ้นฮื้อใบอันนั้นมาก็ไปเก็บไว้
เก็บไว้อันนั้นน่ะเวลา
<laughs> ครับผม
ถ้าเฮาบ่ส่งออกบ่เป็นหยัง ถ้าจะใจในประเทศไทยคือตัดใจได้เลย
ครับ
ไม่ตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมาย
ครับ
แต่ถ้าเขาจะส่งออกก็ต้องใจใบนั่นนะในการที่จะขออนุญาตส่งออกเนาะ
ครับ
ใจใบนั่นน่ะใบนั่นสำคัญนะครับถ้าสมมติวันหนึ่ง มีคนมาติดต่อถามคุณครูว่าคุณครูต้นเนี่ยผมจะซื้อล้านหนึ่ง ล้านบาทคุณครูอยากขาย ถ้าถามว่ามีใบก็เขามีใบนี่คือมันสามารถที่จะไปทำเรื่องเพื่อจะส่งออกได้ ใบนั่นคือขออนุญาตจากไซเตสนะครับใบนั่นขออนุญาตจากสำนักคุ้มครองพืช กรมวิชาการเกษตรตัวนั้นมันไม่ใช่ไม้ป่าตัวนั้นเป็นไม้ที่ขออนุญาตถูกต้องมันเป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมาย อาจารย์ครับเวลาที่ปลูกมาเนี่ยกว่าจะใหญ่ต้นใหญ่ขนาดเนี้ยอาจารย์มีวิธีการจะได้มีเทคนิคสำคัญจะได้ครับเนี่ยจะได้มันคือมันใหญ่ได้ขนาดนี้
ก็ปลูกไปตามธรรมชาติฮะ
บ่มีอย่างเลย
มันมีอย่างเลยคือรดน้ำมันตาย
มีเสีย ตัดหญ้าอย่างเดียว
ดินนี่มันดีก็ว่าจะได้ครับเป็น
ครับ
มันเป็นดินถมค่ะจะเป็นลูกรังเป็นอย่างค่ะเป็นดินถมธรรมดา
ดินจะได้ เป็นลูกลังเลยแบบเป็นดินถมแบบ
แต่ ตะกอนเปิ้นมีไม้ผักกฐินครูเปิ้นอยู่อีสานแล้วเปิ้นมันเป็นป่ากฐินเนาะเปิ้นถมแล้วมันป่ากฐินมันขึ้นแล้วตอนที่เปิ้นจะมาอยู่นี่เปิ้นแต่งบ้านนี่เปิ้นกับหรือจ้างแมคโครจ้างอย่างมันรื้อต่อกฐินออก
อ๋อ ครับ อ๋อ อันนี้เป็นปลากระถินเก่า
แล้วมันก็เลย ครับเป็นป่ากฐินเป็นดงเลยครับมืดเลยแล้วมันก็
ต้องถามคนอยู่เพราะว่า
ครับแล้วก็เปิ้นมารื้อดินมันก็เลยถ้าจะดีตัวปูขึ้นมาตรงนั้น
อ๋อ
แต่ตังบนนี่น่าจะเป็นดินถมหมดเพราะว่าตังบนนี่ถมประมาณเกือบ 200
แต่นะ อันนี้แล้วเปิ้นก็ขุดเนาะเปิ้นก็ขุดที่นี่มาถมมันสูงเนาะครูขุดตรงนี้เนาะ
ครับ เอาดินมาถมนี่200ลำรถ
ขุด ครับ
โอ้แสดงว่าดินทางบนนี่คือเป็นดินลุ่มบ่ใจดินหน้าดิน
บัดด้าดินค่ะ
ก็แสดงว่ามันก็โตได้ทุกพื้นที่เนาะเป็นดินลูกหลังก็โตได้ แน่นอนเอาวันนี้เดี๋ยวเขาจะมาทดสอบนะครับมาพิสูจน์กันว่าที่เปิดปลูกมา2 ปี 6 เดือนที่เชียงใหม่เนี่ยที่สันป่าตองมันจะใหญ่ได้ขนาดไหนเชิญครับเข้ามาดูอันนี้พอดีวันนี้ผมเอาเวอร์เนียมาตัวนะครับเวอร์เนียก็คือเป็นอุปกรณ์ในการที่จะดูว่าขนาดของลำต้นต้นไม้เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนนะครับวัดขนาด อันนี้เขาจะบอกกะเอาละเขาจะดูของแต้เลยว่าที่เปิดปลูกมาที่เชียงใหม่มันได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับ เอาดูให้เห็นชัดๆนะครับ โอเค นี่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 12.6 12.7 เซนก็ประมาณ 5 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้วนะครับลองดูนะฮะอันนี้ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ 12 เซนกว่า 5 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 นิ้ว ใจระยะเวลาปลูกแค่2 ปี 6 เดือนอันนี้สถิติใหม่นะครับว่าจะ ผมไปมาทั่วประเทศไทยเอาจริงๆเลยผมไปมาทั่วประเทศไทยก็คือเขาปลูก1 ปี 1 นิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะ1 ปี 1 นิ้ว 2 ปี 2 นิ้วอันนี้2 ปี 6 เดือนมันได้ 5 นิ้ว 5 นิ้วนี้แสดงว่าถือว่า โตเร็วกว่ามาตรฐาน แต่ว่าต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในสวนนี่มาได้ ต้นอื่นก็เส้นผ่าศูนย์กลางกับปกติเนาะต้นอื่นก็ประมาณสัก3 นิ้ว4 นิ้วได้อันนี้ความสูงก็บ่เยอะเนาะความสูงสงสัยว่ามันจะขึ้นตั้งบนบ่ได้หลายมันก็เลยออกด้านข้าง มันก็เลยกระจายออกด้านข้าง คุณลุงครับคุณลุงทวีฮู้จักไม้ชนิดนี้ได้จะได้ครับตั้งแต่แรก
ก็ดูใน YouTube นะครับ
ดูใน YouTube เลย
ครับ
แสดงว่าเนี่ยเปิดติดตาม YouTube
ดูของไอ้โต้งนะ ผมเพราะว่าผมกะจะเสาะไม้มาใส่ในสวนเป็นป่าเป็นไม้พยุงไม้ยางนาไม้อะไรเก็บมาแล้วก็เอามา
อ๋อเป็นคนที่ว่าอยากปลูกไม้ป่าอยู่แล้ว
ครับผมชอบปลูกต้นไม้ผมจะปลูกป่าให้มันมืดแน่ง
แล้วตอนนี้มืดหรือยังครับมืดไปหมดเลย
โอ้โหมืดเพราะว่ามืดแต่ว่ามันต้นมันสูนกับป่ากล้วยเพราะตอนแรกเขาปลูกป่ากล้วยมาเลี้ยง
<laughs> ครับอ๋อ
คือมันเขาขี้ขันเที่ยวหญ้าแต่คือมันมืดคือมันอันนี้แล้วก็
มันก็เลยขยเบียดกันนิดนึง
ขับเบียด
มันยังเบียดกัน
ผมปลูก2 คูณ 2แล้วกะว่า อันมันใหญ่ได้ตีจะได้สางจะได้เลือกต้นเอาอย่างครับ
อ๋อแต่ของอาจารย์นี่คือเอามาปลูกแบบห่างๆที่เลย
เปิ้นปลูก ครับเปิ้นปลูกของเปิ้น
เปิ้นปลูกห่างๆแล้วเปิ้นดูแลดีเลย
เปิ้นปลูกเป็นแนวหัวเอกอะ
อ๋อ
ครับ
มันก็เลยใหญ่เร็ว
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ยังบ่ฮู้มาก่อนมั้งครับว่าไม้ชนิดนี้มันแปลง
ก็บ่ฮู้เห็นว่าเป็นพะยูงก็ลองปลูก
ผมชวนอาจารย์ผมไปซื้อว่าอาจารย์จะเอาก็
อ๋อ
นั้น เพราะว่าอันไม้ถ้าเปิ้นนี้เปิ้นซื้อแปลงนะอย่างแล้วก็
ครับ
ครูเปิ้นก็ว่าเอาลองเอามาล่อเนี่ยจะมาปลูกเป็นห่มมาได้เปิ้นก็เอามาปลูกไปแล้วนั้น
บ่ได้คิดหยังแต่
ไม่ได้คิดนะครับ
ตอนนี้อาจจะคิดก็ได้นะครับเพราะว่ามันแปลงแล้วตอนนี้นะ <laughs> มันแปลงอันนี้แค่2 ปี 6 เดือนนะครับถ้าสมมุติว่ามันครบ10 ปีเนี่ยนะครบ10 ปีเนี่ยแต่ละต้นเนี่ย มูลค่าท่านอยู่ในประเทศจีนเนี่ยมูลค่าต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทอันนั้นในประเทศจีนแต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยต่ำๆเลยต้นละหมื่นแน่นอนต่ำๆก็คือต้นละหมื่น ก็มีมูลค่าหลายแสนนะในนี่นะอาจารย์ปลูกไว้กี่ต้นครับ
14ค่ะ
14 ต้น14 ต้นก็ถือว่าเขาได้ห่มแล้วก็ยังได้ตังค์แหมนะ มันก็ยังดี มันก็ยังดี คุณลุงทวีครับปลูกมากี่ต้นครับของสวนพุ่นนะ
ผมซื้อมา100แล้วก็มาแบ่งให้ครู10 ปลายแสดงว่าปุ้นประมาณ80 ปลายนะ
80 ปลาย
ครับ
ตอนแรกที่ฮู้จักไม้ชนิดนี้นี่คือไปลำปางเลย
ตอนแรกว่าจะถามเพื่อนที่เมืองน่านแล้วมันไกลล้ำไป แล้วก็ มันตอนนั้นนี่มัน แปลงก็หาไว้ต้นเป็นร้อยไปก็หาแล้วเปิ้น
แม่
มีโปรโมชั่นที่ลำปาง
อ๋
ซื้อ1แถม1ปีนั้นผมก็เลยทดไปเอามาอย่าง 100
อที่มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อ 1แถม1
อ๋อก็เลยไปลำปางดีกว่า
มัน ก็เลยไปลำปางแล้วมันใกล้ตัวว่าตอนแรกถามที่อัน
ตัวไปแล้วนั่น
ไอ้หมู่เดียวกับที่เมืองน่านบอกโอ้มัน โอนก่อนเนอะต้าวังผาว่าเงินก็หา
ครับ
เนาะ
ตอนนั้นอยู่ตะวันผาครับตะวันผา
ไป ครับก็เลยว่า บอกว่าแม่นี่ก็เลยเอาไปเอามาเหียร้อยกันใช่ครับ
ครับ ร้อยหนึ่งตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเอาถามคนปลูกแต่ว่าใหญ่เร็วก็ความรู้สึก
คือ ถ้าดูตามผมดูแบบเป็นฟ้าเลี้ยงนี่นะ
ครับ
ผมว่ามันใหญ่เว้ยเพราะว่าต้นพยุงไทยหรือว่ายางนานี่มันยังน้อยถ้ามันได้แดดดีๆนี่มันจะ
ปลูกพร้อมกันนะฮะอันนั้นก็ปลูกพร้อมกัน
อันนั้นปลูกก้อนปิงครับปลูกก้อนปิง
โอ้ขนาดตัวนั้นปลูกก้อนปีงตัวนี้ก็เท่ากันละ
ครับมัน อันนี้มันถ้ามันได้แดดนี่มันจะใหญ่ของผมมันจะมีที่มันไม่ได้แดดมันก็น้อยกับมีครับมันค่ากันไป
อ๋อโอเคมันอยู่แต่ว่าถามว่าตายก็บ่ตาย
มาตายครับที่มันตายคือเจ้าของมันตอนน้อยๆเอาเครื่องตัดหญ้าไปโดน
เอาเครื่องตัดหญ้าไปเล่นมันก่อน
เล่นให้เขามันปุดไปอย่างบ้าง
โอเคแล้วแถวนี้มีคนฮู้จักเหมือนเฮาก็ครับมีคนฮู้จักมีคนปลูกพ่องก็ครับได้ยินพ่องก็
เอ๊ะมาหู มาหูครับ
ในเขตนี้ยังบ่มีเลย
ครับตรงนี้ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นพืชชนิดใหม่นะครับชนิดใหม่ของเกษตรกร ท่านใดสนใจนะฮะก็คือว่า สามารถสอบถามคนปลูกได้นะครับคนปลูกแบบนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจอยากดูเนี่ยให้เขาดูได้ก็ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะคนแถวพื้นที่แถวเนี้ยสมมุติว่ามีคนสันป่าตองมันอยู่แต่ใดนี่อยากเห็นนี่นะ
ได้ ครับ ครับ
ได้นะครับอันขออนุญาตขอเบอร์โทรศัพท์ครับผม
0866573768ครับ
ครับอันนี้ถามจากคนปลูกจริงนะฮะบ่ใช่ว่าเขาไปฟังเพิ่นมาบ่ใช่ว่าเขาไปดูใน YouTube แล้วเขาไปเชื่อหมดมาดูของจริงเลยชัวร์อันนี้คือของจริงนะครับอันนี้อยู่สันป่าตอง 100% ตำบลอย่างครับนี่
ตำบลยุวาครับ
ตำบลยุวา
ครับผม
อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่
น้ำปะตองครับ
อันนี้นะครับถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะฮะพืชเศรษฐกิจตัวที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะตอนนี้เขาอาจจะยังบ่มีไผฮู้จักเมื่อกี้ผมเห็นคุณพี่ทวีอู้ถึงไม่ตะกูยักษ์
ของครูเปิ้นเคยถูกแนะนำครับตะกูยักษ์เนาะ
ครับ ครับบ่ได้ปลูก
เปิ้นก็ออกข่าวมาว่ามันจะเหมือนตะกูกะหาที่ว่า
ต้นอันนี้มันจะเหมือนตะกูก็
จุเฮือไปปลูก ครับมันจะปลูกแล้วว่าจะได้ตังค์เท่านั้นแล้วก็ล้มหายไปก็เลย
มันดีครับ
ผมก็เลยลองมาเห็นร้อย
ทุกอย่าง อันนี้อยากอธิบายนะครับอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเกษตรกรทางบ้านให้ท่านคิดดูนะครับว่าไม้พยุงเนี่ยมีเท่าใดก็ได้ขายเขายังลักลอบตัดแหมกำกัน แต่ไม้ตะกูนี่เคยเห็นไผไปลักตัดก็บ่เคยเพราะว่าไม้ตะกูมันบ่จะมีตลาด ตั้งแต่แรกแล้วมันบ่ได้มีตลาดแต่ไม้พยุงเนี่ย ถ้ามันบ่มีตลาดเขาบ่ลักลอบตัดหรอก ลักลอบตัดขนส่งจับแล้วมันผูกมันเฮือมาจับอีกแล้ว เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันมีตลาดมันแพงราคามันแพงในเมื่อไม้มันมีราคาเห็นอย่างเนี่ยคนมันก็เอาแต่ตะกูยักษ์นะครับไม้มันจะมีราคาเนื้อไม้มันถูกแล้วก็ไม้มันบ่สามารถใช้ประโยชน์อย่างได้เยอะแยะ มันเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่สำหรับตัวนี้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะเป็นไม้เนื้อแข็งแต่โตเร็ว ความดีของมันก็คือว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีราคาแพงราคาสูงราคาแพงที่สุดในตลาดจีน ในประเทศจีนเนี่ยบ่มีไม้อย่างแพงเท่าไม้อันนี้นะครับแล้วก็ในตลาดโลก เนี่ยเขาก็ถือว่า ไม้ที่แพงที่สุดอันดับ1 ใน 3ของไม้ที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยคือไม้ฮวงหัวลี่คือตัวเนี้ย มันแพงระดับโลกเลย มันมาใจไม้ที่เขารู้จักกันในเมืองไทยคือว่าถ้าถามคนไทยว่าไม้อย่างแพงที่สุดคนไทยก็บอกว่าไม่ซัก ไม่อย่างแพงที่สุดไม่แพงกว่าไม้ซุกก็ ไม่พยุงไทย แต่ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทย15 เท่าเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเขา ให้ความมั่นใจกับชาวบ้านได้เลยนะครับมั่นใจเกษตรกรได้เลยว่าเกษตรกรภาคเหนืออันนี้เขามาดูภาคเหนือนะภาคอีสานเขาก็พาไปดูมาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไปมาแล้วนะฮะอันนี้ขึ้นมาถึงเชียงใหม่เลย จะพามาดูเลยว่าที่เชียงใหม่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับดาบตำรวจเดชณรงค์พาไปดูที่ร้อยเอ็ดพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอันนั้นก็5 นิ้วเหมือนกันเส้นผ่าศูนย์กลาง5 นิ้วแต่เปิ้นปลูกมา3 ปีนะเปิ้นปลูกมา3 ปี 1 เดือนถึงจะได้5 นิ้วอันนี้เชียงใหม่นี่ เน็ตแต่เชียงใหม่นี่2 ปี 6 เดือนนะครับ2 ปี 6 เดือนได้5 นิ้ว นี่เป็นสถิตินะครับแล้วก็ท่านอาจารย์นี่ปลูกแบบบ่ได้ไปตัดแต่งกิ่งเยอะแยะนะครับ บ่ได้ไปทำอย่างเลยปลูกแบบธรรมดาแล้วก็อาจารย์ก็บ่ได้เอากรรไกรมาแต่งกิ่งอย่างเลย ปล่อยตามธรรมชาติอันนี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เอาเวอร์ชั่นภาษาภาคกลางนิดนึงนะครับก็อันนี้เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับของการปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ฮวงหัวลี่ไม่จำเป็นจะต้องปลูกและดามไม้ทุกต้นดามไม้ตลอดนะครับบางท่านก็ปลูกวิธีนี้ก็ได้อย่างของท่านอาจารย์นี่ปลูกแบบธรรมชาติปล่อยไปเลย ปลูกแล้วก็ปล่อยให้โตเองแบบนี้มันก็โตนะฮะมันก็โตแล้วถามว่ามันจะล้มมันจะหักมันอะไรไหม มันก็อยู่ในต้นของมันเนี่ยแหละ <laughs> ไม่มีปัญหามันหักมันก็แตกขึ้นมาใหม่ อย่างต้นนั้นก็ต้นคู่ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้นิดนึงนะฮะ ต้นนี้ ของอาจารย์ปลูก2 ต้นนะฮะ2 ต้นคู่กัน
มันอยู่ในถุงเดียวกันค่ะ
มันติดกัน ครูเพิ่นก็เลยไปแยกเพิ่นก็ลง
อ๋อ อันนี้มันอยู่ในถุงเดียวกันนะฮะ2 ต้นแต่ถามว่ามันโตไหมมันก็โตนะครับอันนี้เล็กๆเลยก็3 นิ้วขั้นต่ำ2 ปี 6 เดือนนี่3 นิ้ว แต่3 นิ้ว2 ต้นก็เป็น6 นิ้วนะ <laughs> มันก็โตเหมือนกัน โตทั้ง2 ต้นนะฮะ2 ต้นเลย อันนี้เป็นต้นคู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายๆต้นนะฮะให้ท่านดู จะว่าของอาจารย์เนี่ยโตต้นเดียวเปล่า เราลองมาดูต้นนี้บ้างนะฮะต้นนี้ อันนี้อีกต้นหนึ่ง
อันนั้นเครื่องไทยไปจัดแต่หูหอย
นี่ก็4 นิ้วนะครับ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง4 นิ้วนะครับต้นนี้มันมี4 นิ้ว5 นิ้ว เล็กที่สุดคือ3 นิ้วครับของอาจารย์แต่3 นิ้วนี่เป็นต้นคู่นะ เราปลูกมาแบบนี้ ในประเทศจีนในประเทศเวียดนามนะครับที่เราไปดูเนี่ยตามสวนสาธารณะต่างๆเขาจะปลูกต้นนี้แล้วเขาปลูกธรรมชาติแบบนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องปลูกแล้วดามไม้ทำเหมือนให้มันเป็นเหมือนยูคาเหมือนสวนยางพารา มันไม่ถึงขนาดนั้นอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ก็ได้ผลเช่นเดียวกันอาจารย์ปลูกมา14ต้นตายไหมครับ ไม่ตายเลย14ต้นครบเลยโอ้โห อาจารย์รู้ไหมว่าที่ ผมส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกตัวเนี้ย ผมไปดูงานในประเทศจีนเมื่อก่อนนะฮะเมื่อนานมาละ7ปีที่ผ่านมา 7-8 ปีที่ผ่านมาผมไปดูงานที่ประเทศจีนคนจีนนะเขาปลูกรอบบ้านเขาเนี่ยบ้านเขาเป็นบ้านจัดสรรหลังเล็กกว่าบ้านอาจารย์ มีพื้นที่นิดเดียวนะครับปลูกรอบบ้านปลูกรอบบ้าน10ต้นนะฮะ10ต้น เขากำลังมีพ่อค้ามาขุดขายอายุ15ปี อายุ15ปีคราวนี้พ่อค้าเนี่ยขุดขายขุดต้นเนี่ยขุดทั้งรากเลยนะฮะ ผมก็เลยไปถามว่าขายอะไรไม้อะไรเขาบอกว่าไม้ฮวงหัวลี่ราคาเท่าไหร่10ต้นนะครับต้นละ 800,000 10ต้นเป็นเงิน8ล้านบาท10ต้นเป็นเงิน8ล้านบาทที่ประเทศจีนคราวนี้ผมก็เลยมานั่งคิดผมก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไม คนไทยมัวไปทำอะไรอยู่ปลูกไม้10ต้นรอบบ้านบ้านที่เป็นบ้านไม้บ้านจัดสรรเฉย พื้นที่เล็กนิดเดียวแต่หาเงินได้8ล้านแพงกว่าบ้านที่เขาอยู่อีก ผมก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าคนไทยปลูกถ้าเกษตรกรไทยปลูกกันเยอะๆมันก็ไม่มีใครจนเนี่ย เพราะมันมูลค่าเพิ่มมันสูงมันก็ดีผมก็เลยเอามาทดลองปลูกในประเทศไทยพอลองปลูกแล้วปุ๊บมันก็โตเร็วเหมือนที่อาจารย์เห็นเนี่ย มันโตเร็วแบบนี้มันก็เลยอ้าวส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกก็ดีครับคนไทยจะได้มีตังค์กันเกษตรกรจะได้มีตังค์กันนะฮะ ก็อันนี้เป็นที่มาที่ไปของไม้ฮวงหัวลี่ที่ผม ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วก็พาทีมงานนะครับไปดูทั่วทั้งประเทศไทยว่าปลูกแต่ละที่แต่ละจังหวัดมันเป็นยังไงบ้าง ก็สรุปแล้วที่ไปดูมานะครับ1อัตราการรอดสูงมากนะฮะเกิน 90% ขึ้นไปทุกที่ในประเทศไทยไม่มีที่ว่าจะตายเยอะๆไม่มีนะฮะแล้วก็ทนแล้งมากปลูก ตามภูเขาก็ได้ปลูกบนยอดเขายังไม่ตายเลยไม้ชนิดนี้ขอให้ติดก่อนปลูกลงดินติดเรียบร้อยคือมันเป็นไม้ป่าฮะมันทน อย่างหนึ่งก็คือ พื้นที่บางพื้นที่ที่มีน้ำท่วมถ้าท่วมไม่เกิน1เดือนไม่ตายอีกตัวนี้ ทนน้ำท่วมก็ทนทนแล้งก็ทนแพงก็แพงปลูกง่ายก็ปลูกง่ายอัตราการรอดสูงก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ปลูกนะฮะเหตุผลที่บางท่านหลายท่านบอกว่ามันจะเป็นพืชกระแสสำหรับผมมองว่ามันไม่ใช่กระแสแน่นอนเพราะว่าไม้พยุงเนี่ยมันแพงมาตั้งไม่รู้กี่ปีละ 20-30 ปีมันก็แพงอยู่งั้นเนี่ยผมไม่เคยเห็นไม้พยุงราคาตกเลยพยุงไทยนะพูดถึงแต่อันนี้ก็คือพยุงเหมือนกันแต่เป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับมันมีเอกสารรองรับทุกอย่างด้วยตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างความมั่นใจให้เกษตรกรได้ว่าในเรื่องของกฎหมายไม้พยุงเนี่ยแพงก็จริงนะครับในภาคอีสานแพงก็จริงแต่มันผิดกฎหมายปัญหาที่ผ่านมานะ ขออนุญาตก็ลำบากยากมาก ไอตอนนี้ที่เขาบอกว่าแก้มาตรา7คำว่าแก้มาตรา7นี่คือ สามารถปลูกได้ไม้ห่วงห้ามให้กลายเป็นไม้ไม่ห่วงห้ามปลูกได้ในที่ดินกรรมสิทธิ์สมมติเราปลูกในบ้านเรา ถือว่ามาตรา 7เขาบอกว่าถือว่าให้ไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามถ้าปลูกในที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง แต่คราวนี้การจะส่งออกมันส่งออกไม่ได้คราวนี้ มันมีมติครม. 2551 ห้ามนำเข้าและส่งออกพยุงไทย รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทยเพราะฉะนั้น ไม้พยุงไทยมันแพงก็จริงมันดีก็จริงแต่มันส่งออกไม่ได้นั่นคือปัญหา แต่ตัวนี้เป็นพยุงที่แพงจริงแพงกว่าพยุงไทยแต่ส่งออกได้ นี่แหละปัญหาของคนไทยคือทำไมยังไม่ปลูกกันนะครับอันนี้ส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วเราพูดแบบนี้มา3 ปี 4 ปีแล้วนะครับที่เราพูดแบบนี้มาและส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วก็ปลูกแล้วโตจริงๆแบบนี้ ต่อไปก็รอในเรื่องของการตลาดนะครับอีก ตอนนี้ก็ส่งเสริมให้ปลูกมา3 ปีละ ต่อไปก็ อีกประมาณ7 ปีข้างหน้า7 ปีข้างหน้าเราก็จะเริ่มส่งออกนะฮะเริ่มส่งออกพาเกษตรกรไทยส่งออกก็จะนำเงินจากประเทศจีนกลับมาให้เกษตรกรไทยอย่าง มหาศาลนะครับแน่นอนเพราะไม้พยุงยังไงก็แพง พยุงถูกกฎหมายยิ่งดียิ่งแพงนะครับไปใหญ่วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการที่นี่ที่บ้านอาจารย์มีความสุขมากครับให้เกษตรกรทุกคนยิ้มได้นะครับมีความสุขอย่างน้อยๆเรามีความหวังกับพืชที่มันมีราคาแพงก็ดีกว่าปลูกไม้ราคาถูกอย่างเดียว เราไม่ใช่ว่าปลูกตัวนี้อย่างเดียวนะครับปลูกไม้ทั่วไปที่เราปลูกของกินได้ปลูกเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกทุกอย่างได้หมดแต่เอาตัวนี้เสริมไปอย่างน้อยก็เป็นความหวังให้เกษตรกร สำหรับวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ลำพูนนะฮะตามไปดูของสวนพ่อเลี้ยงคิดนะครับว่า เรามาดูตลอดพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยปลูกตั้งแต่แรกจนเดี๋ยวนี้หมื่นกว่าต้นนะฮะเป็นยังไง สวนที่ปลูกหมื่นกว่าต้นแล้วปลูกเป็นเชิงเศรษฐกิจจริงๆมันเป็นยังไงนะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดู วันนี้ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวถึงแล้วครับลำพูนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ